ก่อนเข้าวงการ พี เอส และหลังเข้าวงการ พี เอส มาสักพัก สวีดัสสวัสดีค่ะกลับมาพบกับซอลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซอลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ในค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะเป็นอัตราการคูณต่างๆภายในเกมนั่นเองนะทุกคนลองไปดูกันได้นะคะเขาชื่อว่าเกมลูกบาศก์นั่นเองนะหรือว่า Cube นั่นเองนะคะก็วิธีการเล่นรอบนี้ก็มาเป็นแบบรีวแบบเจ็ดแถวกันเลยทีเดียวนะแบบแปลกตาแปลกหูแปลกตาด้วยนะคะทุกคนนะเขาก็จะมีตั้งแต่เดิมพันสูงสุดของเขาตั้งแต่ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดก็คืออยู่ที่หกร้อยบาทนั่นเองนะคะก็มีการซื้อ strike โบนัสกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะซึ่งก็ในเกมของเขานี่ก็สูงสุดน่าจะอยู่ที่สามสิบแต่ว่า มันจะเป็น ซื้อ strike ที่ สามพัน บาทนั่นเองนะมาพร้อมมาลองดูกันสิว่ามันจะได้รับ เงินรางวัลที่เท่าไหร่นะมาหมุน free spin กันสิบห้ารอบนะคะซึ่งเกมนี้ก็เป็นฟีเจอร์แบบ Lucky Strike ให้เราซื้อกันได้ซึ่งก็จะเป็นเหมือนการ สุ่มแบบตัวคูณเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น เท่านะทุกคนโอ้โหมันโคตรเยอะเลยอะแล้วก็สามารถที่จะ boost ตัวคูณนะคะเพื่อเพิ่มเงินรางวัลได้อีกด้วยนะคะ เกมนี้เขามาแบบ ไหนจะ กราฟิกสวยงามเป็นแบบอวกาศแบบมนุษย์ต่างดาวนะทุกคนนะแถมมีตัวคูณที่สูงสุดถึงแบบหมื่นเท่า จะเป็นลมนะคะซึ่งเขาก็มีการฟรีเกมสูงสุดถึงสองร้อยรอบกันเลยทีเดียวนะก็มาลองมาดูกันว่าเกมลูกบาศก์เนี่ยเราจะ ได้ชัยชนะตัวคูณพุ่งกันไปที่เท่าไหร่นะคะมาเริ่มเรื่อยๆนะ ก็เกมนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนนะไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะคะดูเพื่อความสนุกสนานนะคะวันนี้ซอก็ลง bet เดิมพันไปที่สามสิบบาทแล้วก็ซื้อแบบตัว boost ตัวคูณนั่นเองนะเรียกว่า Lucky Strike นะลองมาลุ้นกันว่ามันจะแตกกันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับเกมนี้โอ้สวยอื้อหือเรียงแบบสวยงามมากเลยอะ แบบเจ็ดริวนะก็ดูแบบเล็กๆนะลูกบาศก์เล็กๆรางวัลก้อนใหญ่ของเรานะคะก็เริ่มกันไปที่เท่าไหร่เนี่ย มาเรื่อยๆนะ หลักร้อยกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะ พันหลักพันรางวัลเมกานะคะเออเขาทำรูปแบบออกมาสวยงามทีเดียวแตกหน้ารูปร่างหน้าตาแปลกตาออกไปแบบค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วลูกบาศก์ก็อันเล็กๆน่ารักเชียว <laughs> มา จะแตกกันรัวๆไหมนะคะตอนนี้กับการซื้อ free spin นั่นเองของเรานะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ในค่าย พี เอส นี่เขาเพิ่งจะเปิดตัวออกมาได้ไม่นานเองนะซอก็เพิ่งจะมาเริ่มเล่นนะคะก็เดี๋ยวถ้ามี trick อะไรใหม่ๆในเกมนี้เดี๋ยวซอจะเอามาแปะ อัปเดตกันในนี้กันเลยนะ นี่ โอ้โห นี่มีการสุ่มตัวคูณแต่ละแบบของเขาก็คือถือว่าสวยงามมากทีเดียวนะ คูณกันไปตอนนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้า นะคะ กับ bet เดิมพันที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะ bet น้อยก็ใช่ว่าจะไม่แตกนะทุกคนนะ มันก็แตกนะ ดูดีดูจากเกมนี้นะ สามสิบ บาท มากำไรแบบหลายเท่าอยู่นะ อื้อหือ มาอีกไหม ยังไง ก็ยังนะ แล้วก็จะมีอัตราการคูณที่ออกมาจากตัวลูกบาศก์ที่เป็นคำว่าเหมือนสุ่มตัวเลขนั่นเองนี่ อัตราการคูณอยู่ที่คูณสองนั่นเองนะ สองเอ็กซ์ ไป ไป ป้าบเข้าให้นะทุกคน โอ้โห คูณสองบวกไปที่หนึ่งร้อยกับสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะ อื้อหือ รางวัลก้อนใหญ่ของเขาก็ทำออกมาได้สวยงามทีเดียวนะ สำหรับเกมลูกบาศก์ในค่าย พี เอส นะ ไปกันต่อนะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสามครั้งนะ เรามาลุ้นกันดีว่าจะมันจะแตกกันถึง สามพัน ไหมนะ ก็ลุ้นๆอยู่นะคะตอนนี้นะ แต่ก็ถือว่าประเดิมเกมใหม่ได้ดีนะ กับอัตราการจ่ายที่ สองพัน อัพอัพนะคะ มา free spin ครั้งสุดท้าย โอ้โห ดูที่ สองพันหกร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ ก็ถือว่าสวยงามกับกำไรก้อนเล็กๆของเรานะคะ กับ เกมลูกบาศก์นั่นเองในค่าย พี เอส นะคะ บวกกันแบบสวยงาม ก็ใครที่อยากเล่นซอก็แปะลิงก์ demo สำหรับการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้ช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากลองมาเล่นแบบซอลูซี่ก็ลองกดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะ รับรองว่ามันก็สนุกไปอีกแบบ แล้วก็หน้าตาของเกมก็มาในรูปแบบเหมือนเจ็ดแบบเพาเจ็ดแถวนั่นเองนะคะ ตัวคูณนี่ก็จะค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวซอจะมาเล่นอะไรและมีทริคใหม่ๆในเกมนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ